สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาทำบุญที่ วัดพระพุทธแสงธรรม จังหวัดสระบุรีครับ พอขับรถเข้ามาภายในวัด สิ่งแรกที่เห็นตั้งแต่ระยะไกลคือ มหาวิหารทรงบาตรคว่ำ อาคารทรงกลมขนาดใหญ่ สีเทาเงินสะท้อนฟ้า ดูแปลกตาและยิ่งใหญ่จริง ๆ วันที่ผมไปวิหารส่วนนี้ปิดอยู่ครับ ผมเลยไม่ได้เข้าไปด้านใน แต่ก็ขับผ่านอย่างช้าๆ เพื่อชมความงามจากภายนอก ขับต่อเข้ามาด้านในอีกหน่อย จะถึงอุโบสถหลังใหญ่ของวัดพระพุทธแสงธรรม อาคารหลังนี้งดงามมาก ตัวอุโบสถใช้โทนสีทองและน้ำเงิน ตกแต่งลวดลายไทยผสมศิลปะร่วมสมัย ประตูโค้งด้านหน้าเป็นไม้สีน้ำตาลเข้ม เข้ากันกับหลังคาที่มีลวดลายไทยสีทองและกระจกน้ำเงินระยิบระยับ พอเดินขึ้นบันไดไป จะเห็นป้ายเชิญชวนให้ถอดรองเท้าก่อนเข้า และเมื่อก้าวเข้าไปด้านใน บรรยากาศจะเงียบสงบอย่างมาก ภายในโบสถ์ใช้ไม้จริงทั้งหลัง เงางามและมีกลิ่นไม้หอมอ่อนๆ ตรงกลางประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่สีขาวอยู่บนฐานทองสูงเด่น สองข้างมีพระยืนสีขาวประดับซุ้มทองรายละเอียดสวยงาม พื้นปูพรมสีแดงสดตัดกับไม้เข้ม ดูเรียบแต่ขลัง ตอนที่ผมเข้าไป มีครอบครัวหนึ่งกำลังกราบพระอยู่หน้าองค์พระ เด็กน้อยยกมือพนมอย่างตั้งใจ ภาพนั้นดูอบอุ่นและสงบมาก ถัดจากจุดกราบพระจะมีโต๊ะถวายเทียนและเครื่องสักการะต่างๆ บางคนก็นำเทียนและธูปมาถวายเพื่อทำบุญ บางคนยกมือไหว้เงียบๆ ผมได้เห็นญาติผู้ใหญ่ของผมเองกำลังจุดเทียนและอธิษฐานด้วยความตั้งใจ ภาพนั้นทำให้รู้สึกถึงคุณค่าของศรัทธาที่สืบต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น ภายในโบสถ์ยังมีต้นกฐินทองตั้งอยู่กลางห้อง ตกแต่งด้วยใบไม้สีเขียวทองและดอกไม้สีแดงสด มองดูแล้วเหมือนต้นไม้บุญที่เปล่งแสงอยู่กลางใจวัด ผู้คนสามารถนำเงินมาร่วมทำบุญปิดทองต้นนี้ได้ตามศรัทธา เมื่อเดินรอบโบสถ์จะเห็นผนังไม้เงางามสะท้อนแสงธรรมชาติจากหน้าต่าง ด้านนอกมีลมพัดอ่อนเข้ามาทำให้ภายในไม่ร้อนเลย บรรยากาศโดยรวมเงียบสงบ เหมาะกับการนั่งภาวนาอย่างยิ่ง ระหว่างที่ผมอยู่ในวัด เสียงภายนอกเงียบลง เหลือเพียงเสียงธรรมชาติ รู้สึกได้เลยว่า ความสงบมันอยู่ไม่ไกลเลยครับ แค่เราหยุดและตั้งใจฟังเสียงในใจตัวเอง วัดพระพุทธแสงธรรมแห่งนี้ ไม่เพียงสวยงามด้วยศิลปะและสถาปัตยกรรม แต่ยังงดงามด้วยพลังศรัทธาของผู้คนที่แวะมาทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนหนุ่มสาวหรือผู้สูงอายุ ทุกคนต่างมีรอยยิ้มและใจที่อิ่มบุญ หากใครผ่านมาทางสระบุรี อยากให้ลองแวะมาชมด้วยตัวเองนะครับ ขับเข้ามาไม่ยาก แค่เลี้ยวเข้าวัดแล้วตรงมา คุณจะเห็นความงามของมหาวิหารทรงบาตรคว่ำและความสงบภายในโบสถ์ไม้หลังนี้ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่จะได้ความอิ่มใจกลับไปทั้งวัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปแนวทำบุญ เที่ยววัด หรือสถานที่สงบใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุ สาธุ สาธุ